ประกันรายได้งวดที่ 1 เข้าครม.เคาะจ่าย 2 พฤศจิกายน 2564 ข้าวปี 3 รับสูงสุด 40 ไร่ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด อธิบดีกรมการค้าภายใน confirm เลยค่ะ โครงการประกันรายได้งวดที่ 1 ธกส.จะโอนให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวภายใน 3 วันทำการ นับจากวันที่เคาะประกันราคาข้าวค่ะสำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวในวันที่ก่อนวันที่ 15 ตุลาคมขออภัยค่ะ ส่วนงวดที่ 2 และ 3 นะคะ นัดประชุมในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับข่าวยืนยันจากอธิกรมการค้าภายในยืนยัน จ่ายงวดที่ 1 เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ หลังจากที่มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ ในส่วนของงวดที่ 1สำหรับโครงการประกันรายได้ การจ่ายเงินชดเชยข้าวของพ่อแม่พี่น้องชาวนา ซึ่งธกส.นะคะก็นัดโอนเงินชาวนา ภายใน 3 วันทำการหลังจากที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้ว ส่วนงวดที่ 2 และ 3 นะคะ จะมีการนัดประชุมอีกครั้งในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่แจ้งเก็บเกี่ยวงวดที่ 2 และ 3 รอก่อนนะคะ โครงการประกันรายได้ข้าว ยังคงหลักการกำหนดผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ แหล่งที่มาของราคาและก็การคำนวณราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เช่นเดียวกันกับโครงการประกันรายได้สำหรับปีที่ 1 และปีที่ 2 ที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะมีความคืบหน้าตามลำดับ คณะอนุกรรมการกำหนดดูแลและก็กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ โครงการประกันรายได้และเกษตรกรชาวนา ได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และก็รายละเอียดของการจ่ายเงินชดเชย ตามโครงการประกันรายได้ข้าวสำหรับปีการผลิต 2564/65 ด้วยคิดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ โครงการประกันรายได้ข้าวเฉลี่ยมาจาก 3 แหล่งด้วยกันได้แก่ ราคาข้าวเปลือกที่กรมการค้าภายในสืบ ราคาข้าวเปลือกจากโรงสี ราคาข้าวเปลือกที่คำนวณจากราคาข้าวเปลือกสาร ซึ่งการคำนวณราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงจะใช้ราคารายวันย้อนหลัง 7 วันหลักจากทั้ง 3 แหล่งนะคะ เฉลี่ยแล้ว ในราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ได้เป็นปัจจุบัน และได้ประชุมมีมติเห็นชอบในการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 1 สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2564 ค่ะ และจะใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลังระยะเวลาถึงวันที่ 5 ตุลาคมถึง 15 ตุลาคมนะคะ โดยได้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและก็ชดเชยส่วนต่าง ตามชนิดข้าวดังนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ 1864 บาท 23 สตางค์ ชดเชยตันละ 4,135 บาท 77 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 1407 บาท 75 สตางค์ ชดเชยตันละ 3,595 บาท 25 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 9,947 บาท 87 สตางค์ ชดเชยตันละ 1,052 บาท 13 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้านะคะ 8,065 บาท 38 สตางค์ ชดเชยตันละ 1,934 บาท 62 สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียว 7,662 บาท 53 สตางค์ ชดเชยตันละ 4,337 บาท 47 สตางค์ค่ะ ทั้งนี้นะคะ โครงการประกันรายได้กำหนดราคาประกันความชื้นอยู่ที่ 15% เรียกว่าข้าวแห้ง แต่ปัจจุบันนะคะเกษตรกรเกี่ยวสดและก็นำไปจำหน่ายเลย ซึ่งจะมีความชื้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 28% ถึง 30% เลยค่ะ เรียกว่าข้าวเปียกค่ะ และเมื่อหักความชื้นตามน้ำหนักไปแล้วก็จะได้รับราคาที่ใกล้เคียงกัน เช่นข้าวเปลือกเจ้า เกษตรกรจำหน่ายอยู่ที่ 6,200 ถึง 6,400 บาทต่อตัน เมื่อหักความชื้นแล้วก็จะเป็นข้าวแห้งที่ 8,000 ถึง 8,100 บาทต่อตันค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ